คนไทยได้เฮ คนไทยได้เฮ
วันนี้คนไทยได้เฮกันอีกครั้ง เมื่อแบดคู่ผสมคู่ใหม่ของไทย บาสเฟม คว้าแชมป์ได้อีกครั้ง แม้จะเป็นแค่รายการซูเปอร์ สามร้อย แต่มันก็ทำให้ความหวังของคนไทยในแบดคู่ผสม ได้กลับมาลุกโชติช่วงอีกครั้ง หลังจากซบเซาไปพักใหญ่ หลังจากคู่ผสมบาสปอป้ออาละวาดสร้างชื่อเสียงให้คนไทยได้ปลื้มมาเป็นเวลานาน ฟอร์มของทั้งคู่ก็เริ่มตื้อๆ และตกต่ำลงทีละน้อย จนคนไทยเริ่มทำใจ และไม่คิดว่าจะมีความหวังใหม่ที่ไหน มาทดแทนได้ในระยะเวลาอันสั้นนี้ แต่การสลับคู่ของทีม เอส ซี จี โดยนำบาสเดชาพล มาจับคู่กับเฟม สุพิศราเพียวสามพราน กลับประสบผลสำเร็จอย่างรวดเร็วเกินคาด เมื่อ สอง สัปดาห์ก่อนในรายการคูมาโมโตะมาสเตอร์ รายการระดับ ห้าร้อย ก็สามารถไล่ปราบคู่มืออันดับโลกดังๆ หลายคู่ติดต่อกัน จนคว้าแชมป์มาได้เป็นครั้งแรกอย่างสวยสดงดงาม และสัปดาห์นี้ในรายการไซเอ็ดโมดี้ที่อินเดีย รายการระดับ สามร้อย ก็คว้าแชมป์มาได้อีกครั้ง เป็นการย้ำเตือนว่านี่คือของจริง ไม่ได้ฟลุก การเล่นคู่กันของทั้งสองคนเริ่มลงตัว ในรายการนี้สามารถไล่ตบคู่แข่งมาได้แบบสบายๆ สองเซตรวดตลอด ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบสุดท้าย รอบชิงชนะเลิศก็ตบเอาชนะคู่มือ ห้า จากอินเดียมาได้ สองต่อหนึ่ง เซต สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ดต่อแปด คว้าเงินรางวัล ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทไปได้อย่างน่าภาคภูมิใจ นี่คือความหวังใหม่ของคนไทยอย่างแท้จริง ทั้งคู่อายุยังไม่มาก ความหวังเหรียญทองโอลิมปิกอีก สี่ ปีข้างหน้า ยังสามารถลุกโชติช่วงอยู่ในใจคนไทยได้ เดชาพลพัววารานุเคราะห์ และสุพิศราเพียวสามพราน ความหวังใหม่ของคนไทย